สิบ พอเหลืออีกสองที สิบแปดโอ้โห เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมา รีวิวการตีบวกนะว่ามันเป็นยังไงในเวอร์ชันนี้นะเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยอันดับแรกให้เราติ๊กมาที่ map world ก่อน map world อยู่ที่เมืองพอนเทล่าแล้วทีนี้เราติ๊กเข้ามาในเมืองดูตรงข้อมูล map ก็จะมี เอ็น พี ซี อ่าทุกคนเลื่อนมานะเลื่อนมานี่ blacksmith ตัวนี้เรากดมาเลยมันจะเดินมาหานี่นะเราก็คุยกับมัน นะ ตีบวกอุปกรณ์เราอยากตียังไงเราก็ เพิ่มมาได้เลยอันนี้ผมตีมาถึงบวกห้านะ บวกหนึ่งถึงบวกสี่เนี่ยมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บวกห้าเนี่ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกหกนี่ก็เหลือเจ็ดสิบสามแล้วมีโอกาสลดด้วย มีโอกาสแบบระเบิดไปเลยด้วยสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมีหิน หินเอาไว้กันแตกกันลดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า เราซัดไปเลยทีเผลอนี่ไงโอ้เหลือ โอ้ยไม่สนใจโอ้โหใช้กันลดดีวะเนี่ย นี่ไงหลอกล่อในการคุยไปได้อีกทีหนึ่งเอ้ยหลอกล่อใช้กันลดก็ได้วะ ไป เออไปอีก โอ้ยไปอีกโอ้ยไป เออบวกแปดแล้วครับเนี่ยบวกแปดเราได้ option เพิ่มมาเด็กบวกหกตัดต่อเลยอืมบวกเก้าบวกสิบไปเนี่ยบวกสิบเอ็ดโอ้ยจังหวะนี้ต่อเนื่องอืมสิบสอง สิบสามโอ้โห สิบสี่โอ้ยอุ้ย อีแตกยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้เกือบแล้วกูลืมดู ใส่ เอ้สามคลิกอ่ะ ผมไม่อยากอาวุธแตกเลยไป เออสิบสี่ละ ขออีกสองคลิกเว้ยไป โอ้ย มาใหม่ ได้อีก โอ้เหลือเฟือเอ้ย เออสิบห้า สิบหกอืมไป โอ้โหแตกคลิกค้างไว้ไป โอ้โหต่อเนื่อง เออสิบเจ็ด สิบแปดโอ้โห สิบ พอเหลืออีกสองที สิบแปดโอ้โห สิบแปดให้หน่อยเว้ยโอ้โห ชีวิต เพชรเราเหลือแต่เซนนี้เราหมดละ ได้ให้บวกสิบเจ็ดว้าวันนี้ เออสรุปเลยหินเนี่ยซื้อได้หมดเลยเนี่ยหินนี่ก็ซื้อได้อันนี้น่าจะเป็น บวกยี่สิบสามสิบหมดละใช้หินเนี่ย แพงกว่าเดิมอีก ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับการตีบวก เนี่ย บวกสิบเจ็ดนะครับน้องๆ ใครชอบก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สตรีมทุกวัน ตอนเย็นๆ เข้ามาจอยกันได้ สวัสดีครับ